บทที่ สิบสาม Channeling พระพุทธเจ้าโคตมะ ต่อ The Afterlife Interview with Gautama Buddha นอกจากพระพุทธเจ้าได้สื่อสารผ่านคุณเจมี่แล้ว ท่านยังสื่อสารผ่านคุณเอรีนา เอเลนาเวเลเกวส ชาวลิทัวเนียที่ไปอยู่อเมริกา ครั้งแรกที่ทราบว่ามีคน channel พระพุทธเจ้า ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก รีบเข้าไปค้นเรื่องราวของคุณเอเลนาใน Facebook และเขียนไปขอบคุณเธอ พร้อมถามว่าเธอจะ channel พระพุทธเจ้าอีกเมื่อไหร่ เธอก็ได้เขียนตอบมา หลังจากที่ได้อ่านเรื่องราวการสื่อสารของพระพุทธเจ้าผ่านคุณเอรีนาแล้ว วันรุ่งขึ้นก็มีลูกศิษย์ส่งลิงก์การ channel ของคุณเจมี่บัตเลอร์ ซึ่งได้กลายมาเป็นบทที่ สิบสอง ของหนังสือเล่มนี้ไปแล้ว ในช่วงใกล้ๆกันนั้นเอง ก็ได้พบเว็บไซต์ของคุณนาตาลีกราสัน ซึ่งเว็บไซต์และช่อง YouTube ของเขาเต็มไปด้วยข้อมูลการ channel ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียง เป็นที่เคารพบูชาในอดีต ฝรั่งเรียก Ascended Masters เช่น พระคริสต์ พระพุทธเจ้า พระศรีอาน รวมทั้งเทวดาต่างๆที่ชาวโลกรู้จัก เสียงของคุณนาตาลีในขณะ channel ก็เป็นเสียงที่สงบ ราบเรียบ น่าฟังมาก สะท้อนให้เห็นถึงสภาวะจิตใจที่สงบนิ่ง สำหรับชาวพุทธที่มีความรักเคารพบูชาพระพุทธเจ้าอย่างมากมายนั้น ข้อมูลเหล่านี้ซึ่งมาจากพระพุทธเจ้าโดยตรง ย่อมมีความสำคัญสำหรับชาวพุทธที่เชื่ออย่างแน่นอน ดิฉันจึงอยากนำเนื้อหาที่พระพุทธเจ้าพูดผ่านคุณเอรินามาเขียนไว้ที่นี่ เข้าใจว่านี่เป็นครั้งแรกที่พระพุทธเจ้ามาใช้ร่างเธอ คุณเอเลนาใช้ภาษาสำนวนอเมริกันมาก เมื่อมาแปลเป็นไทย ดิฉันจึงปรับให้เป็นสำนวนกลางๆ และเห็นว่าความเห็นของคุณจิม ที่ดิฉันได้นำมาใส่ไว้ในบทที่ สิบสอง นั้น ยังคงเป็นเรื่องที่ผู้อ่านต้องคำนึง เพราะเนื้อหาของคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งสองเรื่องในบทนี้ ล้วนสะท้อนให้เห็นว่า พระพุทธเจ้าได้วิวัฒนาการตามยุคสมัย ดูเหมือนท่านก็ยังติดตามข่าวสารของชาวโลกอยู่เสมอ รู้ว่าชาวโลกกำลังเจอวิกฤตการณ์ที่เชื้อไวรัสโคโรนาระบาดอยู่ ท่านไม่ได้มาปรากฏในลักษณะของพระพุทธเจ้าที่เคยมาโลกนี้เมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีก่อน และพูดภาษาของชาวมคธหรือบาลีอีกแล้ว ข้อมูลต่างๆที่ท่านสื่อสารล้วนเป็นเรื่องของยุคนี้ และใช้ภาษาของคนยุคนี้ ซึ่งในหมู่ชาวแสงที่อยู่ข้างบน ล้วนต้องรู้ดีว่า โลกและมนุษย์กำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนมิติจากมิติที่สามไปสู่มิติสี่ ห้า ปรากฏการณ์เช่นนี้เดาว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการวิวัฒนาการของทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกลไกของมัน ซึ่งชาวแสงทั้งหลายรู้ข้อเท็จจริงเหล่านี้ดี จึงเข้ามามีส่วนในการช่วยยกระดับพลังงานของโลกด้วย ซึ่งท่านได้บอกอย่างชัดเจนในคำสื่อสารผ่านคุณเอริน่า จึงเตือนให้เราอย่าฝืน แต่ให้ไหลไปกับพลังงานใหม่ๆเหล่านี้ ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าทำสมาธิและอยู่กับปัจจุบันขณะให้บ่อยขึ้น โดยไม่มีเจอรี่มาแทรกแซง ท่านย้ำว่าไม่ต้องไปคิด วิเคราะห์อะไรให้ซับซ้อนเกินไป โดยไม่จำเป็น ท่านพูดไว้ชัดมาก ทำเพียงเท่านี้ก็เท่ากับว่าเราได้เพิ่มระดับความถี่ของพลังงาน ให้ได้ระนาบเดียวกับของโลกแล้ว ข้อมูลเหล่านี้แสดงว่าท่านไม่ได้ตกข่าวเลย ท่านยังคงติดตามความเป็นไปของชาวโลก และคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ ไม่เพียงเท่านั้น ท่านยังรู้เรื่องของกลุ่มคนสามานด้วย รู้ว่าข่าวที่ออกมาจากสื่อหลักเป็นเรื่องที่ไม่จริงทั้งหมด ส่วนเรื่องที่ท่านพูดถึงผู้นำจีนที่อยากช่วยเหลือมนุษยชาตินั้น ไม่ขอออกความเห็น สีหไสยาสน์ ภาษาที่ท่านใช้ผ่านคุณเอริน่าเป็นภาษาร่วมสมัย ท่านใช้คำศัพท์ที่เป็นสากลมาก เช่น พระเจ้า พลังงาน เวลา มิติ ปลดล็อกเวลา เป็นต้น ข้อมูลเหล่านี้ก็แล้วแต่ท่านผู้อ่านจะนำไปพิจารณาด้วยตนเอง การสังเกตการโดยไม่จำเป็นต้องปักใจเชื่อหรือไม่เชื่อ ถูกหรือผิด ถ้าทำใจให้เป็นกลางได้ก็น่าจะปลอดภัยที่สุด แต่ก็มีบางสิ่งที่น่าจะเชื่อได้ว่า จิตวิญญาณที่มาสื่อสารนี้เป็นพระพุทธเจ้าโคตมะจริง คุณเอเลนาคุยหลังไมค์กับดิฉันว่า ในขณะที่จิตวิญญาณของท่านกำลังอยู่ในร่างของดิฉันนั้น ดิฉันจะเปลี่ยนมาอยู่ในอิริยาบถที่ท่านถนัด ครั้งล่าสุดนี้ท่านถนัดที่จะนอนตะแคง ขณะที่สื่อสาร เสียงและบุคลิกของดิฉันจะเปลี่ยนไป กลายเป็นบุคลิกของท่าน เหมือนพระพุทธเจ้ากำลังอยู่ในห้อง และเรากำลังสนทนากับท่านอยู่ หมายความว่าการสื่อสารกับมนุษย์ในท่าที่กำลังนอนตะแคง สำหรับชาวพุทธนั่นคือ ท่าสีหไสยาสน์ ตามพุทธประวัติ ก่อนพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ได้ให้ปัจฉิมโอวาทในท่าสีหไสยาสน์ และก็ไม่มีหลักฐานปรากฏว่าศาสดาองค์ใดอยู่ในท่านี้ ในมุกตลกที่ท่านพูดถึงผ่านแอริน่า ก็เหมือนกับที่ท่านพูดผ่านคุณเจมี่ นั่นคือท่านเป็นคนผอมบาง ท่านจึงรู้สึกขบขันที่คนชอบปั้นรูปของท่านให้ท้องโต ทั้งสองคลิปนี้เป็นการเสริมความหนักแน่นของข้อมูลซึ่งกันและกัน น่าจะบอกได้ว่าพระพุทธเจ้ามีอารมณ์ขัน มีมุกตลก ทำเอาคุณเจมี่หัวเราะกากอยู่เรื่อยในคลิปของเธอ ส่วนนี้จึงเป็นข้อมูลที่ตอกย้ำว่าจิตวิญญาณนั้นคือพระพุทธเจ้าโคตมะที่ชาวพุทธรู้จักจริง ระวังเจอรี่ใส อย่าเหยียบผู้สื่อข่าว ที่สำคัญคือการที่ท่านมาสื่อสารผ่านคนเช่นนี้ ย่อมช่วยให้ชาวพุทธได้คำตอบเรื่องชีวิตหลังตาย โดยเฉพาะของพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านไปไหนหลังเข้านิพพาน แดนนิพพานคืออะไร ซึ่งหากดิฉันไม่มีความรู้เรื่องก่อนอวิชชาแล้ว การมาอ่านเรื่องการชนะพระพุทธเจ้าเช่นนี้ ย่อมต่อไม่ติดแน่นอน ย่อมต้องงงเป็นไก่ตาแตก และปฏิเสธอย่างรุนแรง คงจะยืนกระต่ายขาเดียว เอาหัวชนฝา บอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะท่านเข้าถึงนิพพานแล้ว หมดเรื่องแล้วตามที่ชาวพุทธเข้าใจกัน โดยที่คนพูดก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แดนนิพพานเป็นอย่างไร และพระอรหันต์ตายแล้วไปไหน นี่คือสภาพของการอยู่ใต้กาลาแลนด์ ซึ่งดิฉันก็เคยอยู่มาก่อน มาตอนนี้รู้แล้วว่านั่นคือเจอรี่สายที่เราเคยเข้าไปติดกับ ดีว่าเบื้องบนก็ดูแลเราอยู่ คอยชี้แนะและนำทาง จึงออกจากกาลาแลนด์ได้ในที่สุด และพยายามเผื่อแผ่ความรู้เหล่านี้ให้แก่ลูกศิษย์ จะเห็นว่าความรู้จากการชแนลพระพุทธเจ้านี่จะลงตัวไม่ได้เลย หากไม่มีพื้นฐานความรู้ เรื่องก่อนอวิชชา ดังที่ได้นำเสนอในหนังสือเล่มนี้ จะเห็นความแตกต่างอย่างมากมาย ความรู้ก่อนอวิชชาจะช่วยให้มองเรื่องการชแนลพระพุทธเจ้าว่าเป็นเรื่องธรรมดาได้โดยไม่ยาก ท่านก็กลับไปสู่ความเป็นชาวแสงที่ยังรับรู้ได้เหมือนท่านอื่นๆ กลับไปสู่ความเป็นธรรมดาที่เป็นแสงโฟตอน เมื่อพร้อมจะมาช่วยคนอีก ท่านก็สามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้โดยผ่านการชแนลเหมือนกับอีกหลายๆท่านที่สื่อสารอยู่ ใครที่เปิดใจกว้างกับเรื่องนี้ได้ จะสามารถเห็นเจอรี่ใสมากมาย ที่ตนเองเข้าไปติดกับดัก โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ แม้พระพุทธเจ้าก็ยังวิวัฒนาการไปตามกฎอนิจจัง แล้วเราจะไม่วิวัฒนาการตามท่านหรือ นี่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วว่าจะจัดการกับเจอรี่ของตนเองอย่างไร ดิฉันเป็นเพียงนักข่าว เอาข้อมูลที่น่าตื่นตาตื่นใจเหล่านี้ มาวางข้างหน้าให้เท่านั้น อย่าเหยียบผู้สื่อข่าวเด้อ Please don't shoot the messenger โลกเก่ากับโลกใหม่ ทั้งหมดนี้ล้วนสะท้อนให้เห็นว่าธาตุรู้ของมนุษย์ Consciousness บนโลกขณะนี้กำลังตื่นรู้ในระดับที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน จึงเกิดความตื่นตัวอย่างมากมายในเรื่องจิตวิญญาณ การสื่อสารระหว่างมนุษย์กับจิตวิญญาณต่างมิติ จึงเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง แทบจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว ผู้คนตื่นตัวแสวงหาความรู้ทางจิตวิญญาณมากขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณที่ย้ำได้อย่างชัดเจนว่า โลกและมนุษย์กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเปลี่ยนไปสู่มิติที่สูงขึ้น คือเข้าสู่ยุคพระศรีอาน ฝรั่งเรียกว่า Ascension ถึงจุดนั้นก็เหมือนกับได้ไปอยู่ในโลกใหม่กันแล้ว สำหรับคนที่เคลื่อนตามพลังงานของโลก แต่ใครที่ยังตามมาไม่ได้ก็จะติดอยู่กับโลกเก่า ในมิติที่สามที่ยังวุ่นวายกับเรื่องทำมาหากิน เหมือนที่เรารู้ๆกัน ดังที่โดโรเลสแคนนอนบอกว่าเห็นโลกแยกออกเป็นสองโลก โลกใหม่ New Earth ที่จะไปนี้ ก็มีสภาพแวดล้อมของมิติที่ห้า อาจจะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากกว่า ไม่ต้องใช้เงินอีกแล้ว ความเป็นอยู่จะดีขึ้นแน่นอน ทุกอย่างบนโลกจะลงตัว แต่ก่อนจะถึงจุดนั้นก็ต้องผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆ ดังที่ชาวโลกกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ นั่นคือพลังงานต่ำสูง เก่าใหม่ กำลังปะทะกันอย่างรุนแรง พระพุทธเจ้าจึงมาเตือนมนุษย์ว่าไม่ต้องตกใจ ขอให้ไหลเรื่อยไปกับพลังงานใหม่ๆ ที่เบื้องบนส่งมาช่วยโดยการทำสมาธิ อยู่กับปัจจุบัน หรือพาตัวใจกลับบ้านนั่นเอง พระพุทธเจ้า Channel ผ่านคุณเอริน่า ณ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ต่อจากนี้คือเนื้อหาข้อความที่พระพุทธเจ้าได้พูดผ่านคุณเอริน่า เธอได้เขียนออกมาและเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตทันที ไม่ใช่เป็นบทสนทนาแบบคลิปของคุณเจมี่ แต่เป็นการพูดของพระพุทธเจ้าฝ่ายเดียว คุณเอริน่าบอกว่าเมื่อพระพุทธเจ้าอยากมาพูดผ่านเธอ ท่านจะบอกเธอล่วงหน้า คงเพื่อให้เธอได้เตรียมตัวก่อนการ channel พวกท่านย่อมรู้ว่าฉันคือใคร ฉันมีชีวิตอยู่เมื่อหลายพันปีก่อน และใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้นานทีเดียว แต่พวกท่านมักคิดว่าฉันมีชีวิตอยู่เพียงช่วงสั้นๆเท่านั้น ที่จริง ฉันมีชีวิตอยู่นานมาก นานกว่าอายุโดยเฉลี่ยของคนทั่วไปที่จะอยู่ได้ แม้ตัวฉันเองก็ยังรู้สึกขบขันเลยว่าทำไมจึงอยู่นานจัง แต่ก็ด้วยความหวังว่าจะช่วยมนุษยชาติให้เข้าถึงการบรรลุธรรม ให้เขาพ้นจากความทุกข์ จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายต่อการทำงานนี้แล้ว ฉันจึงจากโลกนี้ไป ตอนนี้ฉันได้ใช้ร่างของเธอเป็นช่องทาง หรือทางผ่านเพื่อจะได้ส่งข่าวให้พวกคุณได้เท่านั้น วันนี้ฉันอยากจะพูดเรื่องพลังงานกับพวกคุณ เป็นเรื่องสำคัญมากที่คุณต้องอยู่และติดตามพลังงาน คุณคงจะงงว่าหมายถึงอะไร คือพวกเราได้ส่งพลังงานที่มีระดับความถี่ใหม่ๆมายังโลก พวกคุณต้องเปิดรับพลังงานเหล่านั้น ไม่ใช่ไปต่อต้านมัน แต่ขอให้ไหลไปกับคลื่นพลังงานใหม่ๆเหล่านี้ อย่าไปวิเคราะห์อะไรให้มากเกินไป ว่าทำไมจึงรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ อยู่กับวันนี้ อยู่กับปัจจุบันขณะ และสนุกกับมัน โดยไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรเลย ทำแค่นี้ ประตูแห่งปัญญาก็จะเปิดให้คุณอีกบานหนึ่งแล้ว พวกเราชอบสังเกตพวกคุณ จากเบื้องบน และได้พยายามช่วยเหลือให้พวกคุณสามารถยกระดับมิติของตนเอง ในช่วงเวลาที่โลกและมนุษย์กำลังเปลี่ยนมิตินี้ หวังว่าพวกคุณคงเข้าใจดีว่ามันเป็นหน้าที่ของแต่ละคน ที่จะต้องยกระดับความถี่ของพลังงานของตนเอง โดยการทำสมาธิและทำงานต่างๆ ที่เอื้ออำนวยให้เกิดการยกระดับพลังงานให้สูงขึ้น เรารู้สึกยินดีกับชาวแสงหลายๆท่าน ที่ได้อาสาสมัครลงมาช่วยชาวโลกในช่วงเวลาของการเปลี่ยนมิตินี้ พวกเขาทำงานกันอย่างแข็งขันและทำงานได้ดีมาก โดยการกระจายข่าวสารเรื่องการเปลี่ยนมิตินี้ในอินเทอร์เน็ต และทุกช่องทางที่เขาทำได้ พวกเราชาวแสงรู้สึกซาบซึ้งในงานของอาสาสมัครเหล่านี้มาก และหวังว่าพวกเขาจะยังคงทำงานนี้ต่อไป ฉันเคยพูดแล้วว่าปี สองพันยี่สิบ นี้จะเป็นปีที่มีเหตุการณ์ใหญ่ๆ เกิดขึ้นมากมาย พวกคุณจึงต้องเตรียมตัวให้ดี การเมืองของโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย คุณอาจจะคิดว่าคุณติดตามการเมืองโลกอย่างใกล้ชิดแล้วก็ตาม แต่สิ่งที่คุณรู้จากข่าวสารนั้น เป็นเพียงส่วนเล็กน้อยเท่านั้น สื่อหลักๆจะปล่อยข่าวอย่างกระปิดกระปอย ไม่บอกความจริงทั้งหมดหรอก ฉะนั้นคุณต้องใช้วิจารณญาณของคุณให้ดี อย่าไปเชื่อว่าเป็นจริงทั้งหมด ตั้งใจทำงานในส่วนของตนเองให้ดีเท่านั้น จะมีเรื่องที่น่าสนใจเกิดขึ้นทั่วโลก เพียงสังเกตการณ์ แต่อย่าไปตระหนกตกใจ เหมือนเชื้อไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ นี่เป็นเพียงอีกเรื่องหนึ่งที่พวกคนสามัญต้องการทำให้ชาวโลกหวาดกลัว อย่าไปเครียดกับมันมากเกินไป ต้องเชื่อว่าไม่มีอะไรทำร้ายเราได้ หากเชื่อว่ามันทำร้ายเราได้ มันก็จะทำร้ายเราได้จริง เหมือนที่พูดไปแล้ว จะมีเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้นบนโลกนี้ เตรียมตัวให้พร้อม อยากบอกให้ท่านรู้ว่า ผู้นำจีนได้พูดคุยกันหลายครั้งแล้วว่า จะนำความร่ำรวยมั่งคั่งทางการเงินมาสู่มนุษยชาติได้อย่างไร และพวกเขาทำงานหนักมากเพื่อให้ประสบผลสำเร็จ พวกท่านก็ควรช่วยเขาในเรื่องนี้ เพราะไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลย ต้องทำอะไรต่ออะไรอีกหลายอย่าง ก่อนที่จะบรรลุถึงเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลงนั้น คือให้ชาวโลกมั่งคั่งไม่อดอยากอีกต่อไป สุภวรรณ ฉะนั้นอย่าท้อถอย ทูสีทำไป ต้องมีความหวังว่าจะเป็นไปตามนั้นได้จริงๆ ต้องอดทน พวกท่านก็ได้อดทนมานานพอควรแล้ว ขอให้อดทนต่อไปอีกหน่อย เป็นตัวของตัวเองและทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นได้จริงๆ ฉันดีใจมากที่มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้ มาใช้ร่างของหญิงคนนี้ เป็นทางผ่าน ส่งข่าวให้พวกคุณ สำหรับฉันก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกดี แต่สำหรับหญิงคนนี้ที่ฉันกำลังใช้ร่างของเธอนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเธอเลย เธอยังไม่มีความชำนาญในการเป็นทางผ่านให้กับจิตวิญญาณอย่างพวกเรา แต่ไม่เป็นไร เมื่อเธอทำไปเรื่อยๆแล้ว ก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง แต่สำหรับฉันแล้ว ฉันมีความสุขมากที่มาสื่อสารกับพวกท่านได้เช่นนี้ ก่อนไป ฉันขอเล่ามุกตลกสักเรื่องหนึ่ง แต่เป็นเรื่องจริงนะ คนชอบนำเสนอภาพลักษณ์ของพระพุทธเจ้า ในลักษณะที่เป็นคนอ้วนใหญ่ แต่ฉันเป็นพระพุทธเจ้าที่ผอมมาก ฉันนั่งสมาธิ ฉันทำทุกอย่างที่ฉันรู้สึกว่าจำเป็นต้องทำ ฉันผอม แต่ดูเหมือนทุกคนชอบคิดว่าฉันอ้วนใหญ่ โดยดูจากรูปที่เขาปั้นออกมา แต่ไม่เป็นไรหรอก ปั้นรูปฉันออกมาแบบไหน ฉันก็ชอบมันทั้งนั้นแหละ พระพุทธเจ้าหัวเราะ และฉันก็ชอบประสบการณ์ในวันนี้มาก สนุกดีที่ได้มาอยู่ตรงนี้ ฉันมีความสุขมากจริงๆ ฉันจะกลับมาอีก หวังว่าพวกท่านคงไม่เบื่อหน่ายกับสิ่งที่ฉันได้พูดไปในวันนี้นะ ฉันจะกลับมาอีก นมัสเต แปลว่าสวัสดี ฉันคือพระพุทธเจ้า และขอบคุณทุกท่าน ข้อคิดเรื่องมีอายุนานมาก เรื่องที่ท่านบอกว่า ท่านมีชีวิตอยู่นานมากจนท่านยังรู้สึกขบขัน ดิฉันอยากเดาว่า ท่านอาจจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก หลังจากชาติที่ได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว แต่การกลับมาเกิดใหม่นี้ ท่านไม่ได้เกิดในบทบาทของพระศาสดาที่ยิ่งใหญ่ อาจจะเป็นคนธรรมดาที่มีภูมิปัญญามากกว่าคนอื่น ไม่ได้เด่นจนเกินไป แล้วท่านก็ทำงานสอนช่วยเหลือชาวโลกของท่านอย่างองค์โลคี ต่อไปอีกเป็นเวลานานมาก คนย่อมไม่รู้ว่าท่านอายุเท่าไหร่ เพราะคนก็ตายไปตามอายุขัยเฉลี่ย ในขณะที่ท่านอยู่ต่อ คนรุ่นใหม่ก็ไม่รู้ที่มาที่ไปของท่าน จึงเป็นไปได้มากว่าท่านมีชีวิตอยู่นานมาก จนถึงจุดหนึ่งที่เบื่อหน่ายต่อการทำงาน ท่านจึงจากไป พระคริสต์ก็ได้พูดคล้ายกันผ่านชาแนล ท่านบอกว่าหลังจากชาติที่เกิดเป็นพระคริสต์แล้ว ท่านได้กลับมาเกิดอีก แต่เป็นชายธรรมดาที่มีปัญญาทางธรรมมากกว่า ก็ได้สอนคนใกล้ชิด ไม่ได้สอนอย่างกว้างขวางมากเหมือนตอนที่เกิดเป็นพระคริสต์ นี่เป็นความเห็นของดิฉันเท่านั้น ผิดถูกย่อมไม่อาจทราบได้ ถอดรหัสเวลาโดยพระพุทธเจ้าผ่านคุณนาตาลีกราสัน คุณนาตาลีกราสัน ได้ channel พระพุทธเจ้า ท่านพูดเรื่องเวลาที่ต่างกันในแต่ละมิติ ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าใจ พอจะสรุปได้คร่าวๆว่า เวลาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ในมิติที่สามที่เราอยู่นี้ เพื่อจะได้จัดระบบชีวิตได้ง่ายขึ้น มีอดีต ปัจจุบันและอนาคต นั่นคือ แยกเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อวานนี้ เมื่อสักครู่นี้ออกจากเหตุการณ์ที่ยังไม่ได้เกิดในนาทีต่อมา คืนนี้หรือพรุ่งนี้ การแยกเหตุการณ์ที่เกิดแล้วกับยังไม่เกิดอย่างเด็ดขาดเช่นนี้ จะช่วยให้ชีวิตอยู่ง่ายขึ้น ง่ายต่อการสื่อสารพูดคุยกัน ฉะนั้นการมีเส้นเวลาที่แยกอดีตออกจากอนาคต จึงเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับการอยู่บนโลกในมิติที่สามนี้ แต่ในมิติที่สูงสูงขึ้นไป อดีต อนาคตจะหายไปหมด เหลือแต่ปัจจุบันเท่านั้น ซึ่งคิดตามได้ยากแล้ว จึงต้องใช้ภาษาพลังงาน ธาตุรู้ของเราซึ่งเป็นพลังงาน ยิ่งมีระดับการสั่นสะเทือนด้วยความถี่สูงขึ้น การรับรู้ก็จะยิ่งไวมากขึ้น ถึงระดับที่สามารถรับรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจักรวาลได้พร้อมๆกันหมด อดีต อนาคต จึงหายไป เหลือแต่ขณะนี้เท่านั้น ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการโฟกัสหรือเพ่งความสนใจไปจุดไหน ก็จะรับรู้จุดนั้นได้ทันที ซึ่งเป็นความสามารถของชาวแสง หรืออรูปภพในระดับสูงสูง พระพุทธเจ้าก็อยู่ในระดับนั้น ความสามารถนี้แหละที่ทำให้พระพุทธเจ้ามีจุตูปปาตญาณ คือสามารถบอกได้ทันทีว่า คนที่ท่านสัมผัสด้วยนั้น ในอดีตเคยเป็นอะไร และในอนาคตจะเป็นอะไร นี่เป็นความคิดที่เข้าใจได้ยากมากสำหรับมนุษย์ ที่ยังถูกจำกัดด้วยเส้นเวลาที่มีอดีตกับอนาคต ฉะนั้น ใครที่ต้องการไปนิพพาน ซึ่งเป็นพลังงานที่มีความถี่ในระดับสูงสุด เหลือแต่ความว่างหรือปัจจุบัน ไม่มีอดีตและอนาคต เราจึงต้องฝึกการปล่อยวางอดีตกับอนาคต ซึ่งหมายความถึงการปล่อยวางความคิด หรือเจอรี่ของเรานั่นเอง เพราะความคิดของเราเป็นตัวแทนของอดีตและอนาคตเสมอ ในขณะที่ผัสสะบริสุทธิ์หรือนิพพาน เป็นตัวแทนของปัจจุบันขณะ จะทำได้ก็โดยการฝึกฝนให้มีสติอยู่กับฐาน ซึ่งมีลมหายใจ การเคลื่อนไหว และความรู้สึกส่วนกาย ทำโดยไม่ต้องบริกรรมใดๆทั้งสิ้น รับรู้ฐานของสติอย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ ทำเพียงเท่านี้คือการเคลื่อนไปกับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง หรืออยู่กับนิพพานแล้ว เรื่องเวลาเป็นหัวข้อหนึ่งที่ได้ย้ำเสมอในงานอบรมธรรมของดิฉัน เพื่อให้ลูกศิษย์รู้วิธีการชัดเจน ว่าจะเข้าถึงปัจจุบันขณะได้อย่างไร ลิงก์ของทั้งสองคลิป เว็บไซต์ของนาตาลี กราสัน เอช ที ที พี เอส สแลช สแลช โอ เอ็ม เอ็น เอ ดอท โอ อาร์ จี สแลช เอช ที ที พี เอส สแลช สแลช โอ เอ็ม เอ็น เอ ดอท โอ อาร์ จี สแลช recording ขีด time ขีด by ขีด lord ขีด buddha สแลช re ขีด coding time by Lord Buddha Channel Lord Buddha by Elena Villegas เอช ที ที พี เอส สแลช สแลช V O Y A G E S O F L I G H T ดอท B L O G S P O T ดอท C O M สแลช สองศูนย์สองศูนย์ สแลช ศูนย์สอง B U D D H A ขีด V I A ขีด E R E N A ขีด V E ขีด L A Z Q U E Z ขีด F E B U R A R Y ขีด ห้า ดอท H T M L question mark F B C L I D เท่ากับ L W A R ศูนย์ศูนย์ O T underscore Y Y U ขีด L สอง K E สาม S K A L Q Q A W B I D A W Q เจ็ดศูนย์ Y ขีด หกสี่ B A X X เก้า G Y Q Z F L O Z W N G F หก P L O S O.